สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิป หนึ่ง นิสัยคนสำเร็จนะคะ คลิปที่ยูริจะรวบรวมนิสัยของคนสำเร็จจากทั่วโลกค่ะ มาให้กับแฟนเพจได้ชมภายใน สอง นาทีในทุกๆอาทิตย์ค่ะ หนึ่งนิสัยคนสำเร็จวันนี้นะคะ โค้ชยูริมีนิสัยของคุณบิลเกตค่ะ มหาเศรษฐีติดอันดับโลกที่เป็นเจ้าของบริษัท Microsoft ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะ คุณบิลเกตบอกว่าสิ่งสำคัญที่เป็นนิสัยสำคัญที่ทำให้เขามาถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็คือการที่เขาตามหาสิ่งที่เขาหลงไหลค่ะ แล้วก็โฟกัสในสิ่งนั้นนะคะ
Expensive. And my friend Paul Allen and I actually snuck into places at the University of Washington where they had computers that weren't being used at night. And so we were fascinated by what the computer could do, but very few people were getting exposure. We had to go out of our way, and we were lucky that we did it all. And so then when the idea of moving the computer onto a chip that Intel would make, and that would make the computer literally millions of times cheaper than the ones we were using, so both more powerful and available to people on a personal level. Then the idea of, okay, it would be very different, the software you needed, the way the industry would work. We were super lucky to uh, be there when that was happening.
So what did your family think? Did they say there's something wrong with this young man? He wants to just do computers?
They knew I was obsessed with computers, that I would skip athletics, that I'd go in overnight, that I'd you know, leave the house sometimes when they prefer I wouldn't go work at night on these things. And so it was kind of considered a little strange. And the big moment was when I said, instead of going to part of my senior year, that I wanted to go work uh, for a company writing software. So they were great about allowing that to be my hobby.
คุณบิลเกตแกเล่าว่าเขานะคะมีความลุ่มหลงนะคะในคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่สมัยที่เขาเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะโฟกัสแล้วก็ใช้เวลานะคะศึกษาเรียนรู้การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดตั้งแต่เด็กค่ะ จนเขาเนี่ยไม่สนใจกิจกรรมอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาหรืออะไรก็ตามค่ะ ความลุ่มหลงนั่นเองนะคะที่ทำให้ต่อมานะคะเขาพัฒนาระบบปฏิบัติการนะคะหรือว่าระบบ Windows ที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นะคะ จนเป็นที่แพร่หลายนะคะ ใช้ไปในทั่วโลกจนทำให้เขาเป็นอภิมหาเศรษฐีในปัจจุบันนี้ค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งนิสัยที่สำคัญนี้โค้ชเชื่อว่านะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังคิดว่าเอ๊ะคุณจะทำอย่างไรนะคะที่จะสร้างอนาคตของคุณค่ะตามหาสิ่งที่คุณหลงไหลค่ะแล้วทำให้มันกลายขึ้นมาเป็นความจริงนะคะวันนี้โค้ชฝากไว้แค่นี้ค่ะโค้ชหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะโค้ชไปก่อนค่ะบ๊ายบาย